สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ช่องจินตนา Channel นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คนนะคะ ที่เขามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชม อ่ารัฐบาลไทยของงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชม จินตนาลงให้ไปแล้วมีอาของ ซี เอ็น เอ นะคะ ครบไปแล้วนะคะของคุณผู้ชมของ ซี เอ็น เอ ค่ะ ทั้งชุดเจาะชุดเต็มแล้วก็แล้วก็ตัวเลขวิ่งนะคะ คุณผู้ชมวิ่งอย่างเดียวก็ให้มาแล้วนะคะ ลงให้ไปแล้วค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ อาของเซียนหนุ่มภูพานล่างอย่างเดียวค่ะ คุณผู้ชม เซียนหนุ่มภูพานล่างอย่างเดียวเข่าแปดงวดติดค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้เป็นงวดที่เก้าเป็นให้มาแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ไปต่อนะคะ คุณผู้ชมก็ยังเหลือของเซียนอ้ายเซียนอุดร แล้วก็ของ แม่สาวอุดร แล้วก็ ชุด อของแม่สาวอุดรเป็นเลขดับค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ ชุดไอ สีทิศค่ะ สีทิศของเจ๊แดงค่ะ คุณผู้ชม เจ๊แดงเพิ่นเฮ็ดสูตรเองนะคะเอามาฝากคุณผู้ชมกัน นะคะ ก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมในวันที่ สิบหก กันยายน จินตนาจะลงให้ไล่ๆกันค่ะ เป็นรัฐบาลไทย ค่ะ รัฐบาลไทยของวันที่ สิบหก ค่ะคุณผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ สังเกตเลขวิ่งนะคะ คุณผู้ชมมา บ่ไข่กันเลยค่ะ คุณผู้ชม มามามาแบบแทบจะทุกตัวเลย <coughs> ขออภัยค่ะ มาแทบจะทุกตัวเลยค่ะ คุณผู้ชม พิจารณาเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้มาก ๆเลยนะคะ คุณผู้ชม ยิ่งมาแบบนี้ยิ่งน่ากลัวค่ะ คุณผู้ชมวิเคราะห์ดีๆค่ะ แนวทางเนาะค่ะมันมีเขามีหลุดวิเคราะห์ดีๆ ก่อนที่จะลงทุนนะคะ ว่า ตัวไหนน่าลงทุนนะคะ เพราะเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงเราก็ต้องวิเคราะห์นำกัน เบิ่งให้ดีๆ ค่ะ คุณผู้ชมแนวทางเพิ่นให้มากะ จากการคำนวณทั้งหมดเลยค่ะ เราบ่อยากให้คุณผู้ชมผิดหวังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งแนวทาง จินตนากะขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่เขามาเบิ่งค่ะบ่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ค่ะ คุณผู้ชมที่เขามาเบิ่งแนวทางนะคะ ขอให้หมานขอให้ปังทุกคนแล้วก็แล้วกันนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางที่ได้มาฝากคุณผู้ชมน่ะ อยากให้มันปังค่ะ คุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมมันหมานปังปังทุกคน ที่เขามาเบิ่งแนวทาง อ่าทางช่องไม่อยากให้ผิดหวังเลยค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าก็เบิ่งไปนำกันค่ะ วิเคราะห์ไปนำกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เพราะมันก็บ่มีไผรู้แหมค่ะว่ามันสิเข้าสิหลุดแม่นบ่ค่ะ อ่าตัวใดควรมาบ่มาค่ะคุณผู้ชม อ่างวดที่แล้วยังเห็นคุณผู้ชมอ่าคอมเมนต์เข้ามาอยู่เนาะค่ะงวดนี้บ่เห็นคอมเมนต์เลยค่ะคุณผู้ชมไม่เข้ามาดูช่องจินตนาเลย นะคะอยากเห็นคอมเมนต์ที่เข้ามาบอกว่าตัวนั้นน่าจะมาตัวนี้น่าจะมาเนาะค่ะก็พอได้แลกเปลี่ยนความคิดกันอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอ่างวดที่แล้วเป็นตาม่วนจังซี่นะคะงวดนี้เงียบเหงาเพราะจินตนาพาเหงาบ่ค่ะคุณผู้ชม จินตนาพาเหงาพาเศร้าเนาะสิเหงาเหงาเศร้าๆก็เพราะว่าช่องมีปัญหาค่ะคุณผู้ชม ช่อง YouTube มีปัญหาค่ะ จินตนาละเบื่อให้ค่ะคุณผู้ชมเฮ็ดอีหยังก็บ่สมหวังเนาะค่ะเนาะมันมีความท้ออยู่ในใจค่ะคุณผู้ชมมันก็เลย ได้บ่ม่วนบ่ซื่นค่ะ พยายามให้ม่วนก็บ่ม่วนค่ะคุณผู้ชมเนาะบ่แม่นนักแสดงแหมค่ะสิได้ <laughs> เฮ็ดให้ม่วนให้ซื่นเนาะค่ะคุณผู้ชมมันก็มีบ้างแหละที่มันหลุดๆนะคะเนาะจินตนากะว่าจะบ่ให้มันหลุดค่ะคุณผู้ชม นะคะแต่ก็ต้องหลุดเหมือนเดิมนะคะ ค่ะคุณผู้ชมแนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นจั่งใดค่ะคุณผู้ชม เบิ่งแนวทางแล้วถ้ามักถ้าชอบกะจั่งค่อยจัดถ้าบ่มักกะผ่านเด้อค่ะเพราะว่าแนวทางมันบ่แน่บ่นอนค่ะ อ่า ส่วนเลขธูปนะคะคุณผู้ชมเลขธูปจาก จอมปลวกจอมปลวกที่อำเภอนากลางนะคะคุณผู้ชม เพิ่นได้อ่าจุดได้หนึ่งเจ็ดสามเด้อค่ะคุณผู้ชมจินตนาบ่ได้เขียนลงให้ค่ะถ้าบอกผ่านเอาเนาะค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้เข้ามาเบิ่งคลิปกะผู้ดวงดีวาสนาดีกะคาเทื่อแนวทาง แนวเพิ่นให้มาสายมูเนาะค่ะเพิ่นกะอาจจะหมานจะปังก็ได้ค่ะคุณผู้ชมตัดเลนเอาค่ะจินตนามักอยู่ค่ะ อ่า เจ็ดสามนี่บ่ปานใดค่ะคุณผู้ชมแต่มัก มักหนึ่งเจ็ดไหมคะ หนึ่งเจ็ดชอบอยู่ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชมที่ที่เพิ่นจุดเพิ่นขอเนาะค่ะผู้เก่าผู้เดิมค่ะคุณผู้ชมเพิ่นผู้เพิ่นเป็นผู้ขอ จุดธูปขอได้ทุกงวดนะคะเพิ่นก็จุดจุดให้คุณผู้ชมอีกคือเก่าค่ะวันพุธที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมเพิ่นจุดแล้ว ได้หนึ่งเจ็ดสามค่ะสำหรับผู้ที่ไปทางสายมูเนาะค่ะนะด้วยความเชื่อค่ะผู้ว่าเชื่อกะฟังหูไว้หูเนาะค่ะแค่ฟังไว้นะคะคุณผู้ชม ค่ะสำหรับผู้มักกะเอา ความเชื่อคือความศรัทธาค่ะคุณผู้ชมถ้าเฮาศรัทธาสิ่งใดเฮากะจะได้สิ่งนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นกะ เพิ่นให้มาแบบนั้นเนาะค่ะขอกันแบบนั้นเราก็ได้มาฝากคุณผู้ชมเป็นแนวทางกันกะพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะจินตนาก็ได้มาฝากส่ำนี้ค่ะคุณผู้ชม อยากฝากหลายกว่านี้อยากรู้จักแหล่งที่มาอยากรู้จัก อ่าว่ามันออกตัวใดเนาะค่ะจะได้มาฝากคุณผู้ชมแบบว่าบ่ให้ผิดหวังจักคนนะคะ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ไหมคะคุณผู้ชมก็ได้งมๆเศร้าๆอยู่นำกันอยู่นี่ล่ะปานงมเข็มในหนองน้ำเนาะค่ะ แบบมืดก็ต้อง อ่าเดาๆกันไปค่ะคุณผู้ชมวิเคราะห์กันเอาค่ะ ให้วิเคราะห์ดีๆค่ะคุณผู้ชม ค่ะแนวทางรัฐบาลไทยทุกคนขอให้มันให้ปังค่ะจินตนาขอขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอให้แนวทางพาคุณผู้ชมม่วนซื่นกันทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชมงวดนี้ค่ะเป็นอ่า รัฐบาลไทยออกวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนี่เป็นวันจันทร์นะคะ วันแห่ง ว่าการเริ่มต้นของสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชม เป็นวันเริ่มเลยก็ขอให้เริ่มมีโชคมีชัยกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับผู้บ่ บ่ได้หมานมาโดนก็ขอให้มันๆปังๆกันแล้วกันค่ะเอาค่ะเข้าไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชม นะคะแนวทาง รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งเอ้ยสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปดูกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชม ครับอ่าสูตรนี้นะคะคุณผู้ชม สูตรนี้เพิ่งหลุดสองครั้งนะคะ ในปีนี้ค่ะคุณผู้ชมเพิ่งหลุดสองครั้งนะคะ เอามาฝากคุณผู้ชมค่ะ อ่า เอฟ ซี เพิ่นใจดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นฝากมาเพิ่นบอกว่าสูตรเนี่ยเพิ่งจะหลุดสองเทื่อเองนะคะ อ่า งวดนี้ เพิ่นให้มาศูนย์หนึ่งเก้าค่ะคุณผู้ชม สามตัวนี้ต้องมาหนึ่งตัวค่ะคือจังหวัดที่ผ่านมาเนาะค่ะเพิ่นให้มาเอาให้เบิ่งย้อนหลังจากสองงวดเนาะค่ะให้เบิ่งย้อนหลังจากสองงวดจะได้บ่บ่นั่นเนาะค่ะคุณผู้ชม จะได้บ่เยอะตาลายเนาะค่ะเบิ่งแค่สองงวดก็คงพอมั้งค่ะคุณผู้ชมเพราะว่างวดที่วันที่สิบหกสิงหาเนาะค่ะเพิ่นให้มา ค่ะมีสี่ห้าหก สี่ห้าหกมันออกแปด หกเจ็ดค่ะหกมาค่ะคุณผู้ชม แล้วก็งวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมให้มาศูนย์หนึ่งสองค่ะ กะมาที่ศูนย์เอ้ยหกศูนย์หกเนาะค่ะศูนย์มาค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ค่ะให้มาศูนย์หนึ่งเก้าค่ะคุณผู้ชม ศูนย์หนึ่งเก้าสามตัวมาตัวเนี่ยค่ะอ่า ว่าตัวใดจะมานะคะคุณผู้ชมเบิ่งเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้มาเพื่อเป็นแนวทางค่ะ ส่องเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมว่ามันสิมาบ่เนาะค่ะ ถ้าเก้ามานะคะบนล่างค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้ไปบนนะคะคุณผู้ชมไปบนค่ะ กับกันไว้นำค่ะคุณผู้ชมไปบนกันล่างเนาะค่ะบ่มีประเด็นแน่นอนปานนั้นเด้เนาะค่ะเนาะค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งค่ะเพราะว่าจะได้ย้อนเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมว่าจินตนาเอามาลงให้ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้เนาะค่ะแล้วก็ให้เทียบเบิ่งกับอันนี้ค่ะคุณผู้ชม สูตรไหลค่ะ สูตรไหลหกกับเก้าค่ะคุณผู้ชมแต่ละงวดนะคะตรงมีหกกับเก้าแต่ละงวดนะคะคุณผู้ชมเบิ่งผลออกค่ะคุณผู้ชม ค่ะตั้งแต่ปีนี้นะคะคุณผู้ชมสิบเจ็ด มกราคมจนถึง กันยาค่ะคุณผู้ชม มีหลุดอ่าเก้าหกเก้ากับหกหลุดอยู่งวดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมงวดงวดเอ่อ งวดเนี่ยเนี่ยค่ะ งวดวันที่ สิบหกพฤษภาค่ะคุณผู้ชม เอ้ยสิบหกกรกฎาคมสิสิบหกกรกฎาคมค่ะ เดือนหกเนาะค่ะสิบหกกรกฎาคมเดือนหกค่ะ คุณผู้ชม นะคะ เพิ่นให้อ่าหกกับเก้ามาเนี่ยมีหกกับเก้าตั้งไว้ค่ะ คุณผู้ชมอ่าผลออกห้าศูนย์สี่กับสามหนึ่งค่ะ มีงวดนี้นะคะ คุณผู้ชมที่บ่เข้าเนาะค่ะ แล้วก็เข้ามาทุกงวดค่ะ คุณผู้ชมคือหกกับเก้าต้องมาทุกงวดเลยค่ะ คุณผู้ชม งวดที่แล้วค่ะหนึ่งกันยายนหกกับเก้าก็ยังมาหกอยู่ค่ะ คุณผู้ชมมาเก้าอีกต่างหากค่ะทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะหกกับเก้ายังใช้ได้อยู่ค่ะ คุณผู้ชมสูตรไหลน้องปุ๋ยให้มาค่ะ คุณผู้ชม เอามาฝากคุณผู้ชมเบิ่งค่ะ ถ้าสมมุติว่าถ้าถ้า อ่าแนวทางของงวดวันที่ สิบหก กันยายนนี้นะคะ คุณผู้ชม งวดนี้เพิ่นให้มาศูนย์หนึ่งเก้าเนาะค่ะ อาจจะมาเก้าบ่ค่ะคุณผู้ชม หรือว่าจะมาหนึ่งถ้าหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งหยังเนาะค่ะ จะเป็นหนึ่งหกบ่ค่ะ คุณผู้ชมว่าบ่ จะเป็นหนึ่งหกไหมจะมาบนไหมหนึ่งอะค่ะ คุณผู้ชม หรือจะจังใดเนาะค่ะ หรือจะมาศูนย์พิจารณาเอาค่ะ คุณผู้ชมเนาะค่ะ แนวทางเพิ่นให้มา กะมีส่ำนี้เนาะค่ะ ขอให้มานขอให้ปังสุขคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้แนวทางพาคุณผู้ชมปังๆนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็สูตรไหลก็แคปไปก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมเอาไว้ถ้าเบิ่งนะคะ สูตรไหลค่ะหกกับเก้าอีกสองงวดต่อไปค่ะ คุณผู้ชม คลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมมันๆปังๆสุขคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมลำลำรวยๆหมดหนี้หมดสินทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ